ยเฉพาะประเด็นหนึ่งก็คือว่าตกลงกันแล้วเนี่ยเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นเนี่ยจะทำหรือไม่ทำจะได้หรือไม่ได้บรรดานักวิชาการบอกว่าน่าจะไปกระตุ้นคนที่มีรายได้น้อยกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากคนแรกนะครับทางด้านนายอมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเอาบอกว่าตอนนี้ที่น่าติดตามที่สุดคือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยจากสภาพัฒน์วันจันทร์นี้มาแน่ฮะวันจันทร์ที่ สิบเก้า นี้นะครับจะตั้งโต๊ะแถลงว่าตกลงแล้วไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้วเป็นยังไงและเศรษฐกิจทั้งปีที่แล้วเนี่ยต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่นะครับโดยเฉพาะไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้วมีแนวโน้มว่าจะติดลบถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำและก็คาดการณ์ว่าตลอดทั้งปีเศรษฐกิจไทยปีที่ผ่านไปน่าจะต่ำไปแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกมาตัวเลขนี้ก็จะใกล้กับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่เป็นเจ้าแรกประกาศไปเลยว่าเศรษฐกิจไทยนั้นชะลอตัวนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปัญหาที่เศรษฐกิจไทยโตต่ำโตไม่ทั่วถึงและยังเป็นการหดตัวไตรมาสต่อไตรมาสเพียงไตรมาสเดียวเท่านั้นดูแล้วยังไม่เข้าข่ายทฤษฎีเรียกว่าเศรษฐกิจไทยถดถอยนะครับแต่ก็เปิดประตูความเสี่ยงเหมือนกันคือถ้าไปติดลบสองไตรมาสหมายความว่าถ้าไตรมาสที่หนึ่งปีนี้เกิดติดลบอีกนั่นก็สะท้อนเห็นถึงภาพถดถอยของทางด้านทางเทคนิคและก็สะท้อนความอ่อนแอของเศรษฐกิจไทยนะครับถ้าปล่อยไว้นานแล้วแล้วก็และไม่แก้ไขอีกต่างหากเศรษฐกิจไทยก็จะไม่เป็นที่น่าสนใจของทุนต่างชาติครับก็จะขาดการลงทุนรายได้คนไทยก็จะซึมๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะไม่สามารถหลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลางได้นะครับส่วนเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทถ้ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ทำนี่นะครับระหว่างนี้รัฐบาลน่าจะหามาตรการไปดูแลคนมีรายได้น้อยโดยเฉพาะภาคการเกษตรและ เอส เอ็ม อี ในต่างจังหวัดเพราะสองกลุ่มนี้น่าห่วงที่สุดในเวลานี้ครับขณะที่นายสิทธิกรดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปของบสยเอาบอกว่าทิศทางการขยายตัวเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยมาจากสามกลุ่มหลักด้วยกันนะครับหนึ่งภาคบริการสองภาคท่องเที่ยวและสามภาคเกษตรกรรมคือถ้ารัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นก็จะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมขยายตัวต่อไปครับแล้วก็แนะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ว่าหากมีปัญหาเรื่องหนี้ให้เข้าไปคุยเลยนะฮะกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้หรือขอคำปรึกษาจากบสยนะฮะเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้ธุรกิจมันไปต่อได้นะครับโดยในปีนี้บสยตั้งเป้าค้ำประกัน หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนล้านบาทนะครับและเน้นช่วยธุรกิจ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุนปรับโครงสร้างหนี้และก็แก้หนี้อย่างยั่งยืนครับขณะที่นายเอนริโก ธานุวิจายานักเศรษฐศาสตร์ของธนาคาร ยู โอ บี ประเทศไทยนี่นะครับเอาบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตได้ถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับแรงหนุนก็มาจากการท่องเที่ยวการส่งออกและน่าจะดีต่อการจ้างงานควบคู่กับการบริโภคของคนทั่วไปในประเทศก็น่าจะฟื้นตัวนะครับจากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนอกจากนี้น่าจะได้ปัจจัยบวกมาจากเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่ย้ายฐานการผลิตเข้าไทยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็หลีกเลี่ยงความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์กันทั้งสิ้นนะฮะส่งผลให้เกิดการลงทุนของเอกชนและก็สนับสนุนให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวในภาพรวมนะครับอย่างไรก็ตามครับก็ยังมีความเสี่ยงจากสงครามความขัดแย้งรวมไปถึงการชะลอตัวเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจจีนด้วยนะครับ